ชาวอเมริกันทุกคน part 2ครับ เอาละมาลุยต่อในเซซัว มีบทอะไรพูดไหม อ๋อไม่มีนะฮะน่าจะลุยต่อจากเมื่อกี้โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคก่อนจะไปนะผมก็ มา สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ CGG คอมกูกักนะครับโอเคขอทบทวนปุ่มปุ๊บขอทบทวนปุ่มแป๊บเพราะว่าไม่ได้เล่นนานโอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ CG คอมกูกากวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Brothers in Arms Earned in Blood นะครับใน part ที่น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วมั้งนะครับคิดว่านะมา ก่อนที่เราจะลืม ก่อนที่ผมจะลืมนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากันโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมหน้าใหม่หน้าเก่าดูถึงคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผมวันนี้ ผมว่านะเราเกินครึ่งทางละของโปรเจกต์ แปลเนื้อเรื่องเกม Brothers in Arms นะฮะภาคแรกเรียบร้อยละผมว่าภาค2เนี่ยเราเกินครึ่งทางมาแล้วล่ะและภาค3ก็ เตรียมรอที่จะเล่นต่อนะครับผม แล้วก็ขอบคุณ Membership นะครับที่ยังคอยติดตามมากันตลอดแล้วก็สมาชิกใหม่นะครับอันนี้ผมขอกล่าวเลยนะคุณ WS ถ้าคุณยัง ไม่ได้ inbox เข้ามานะครับยังไม่ได้ inbox เข้ามาที่เพจ CG คอมกากกรุณา inbox มาด้วยนะครับผมจะได้ส่งลิงก์เข้า Discord นะครับก็เพื่อที่จะให้ Membership ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกับผมได้ใน Discord นะครับซึ่งเข้าแล้วเข้าเลยนะครับผมไม่ต้อง ไม่มีกฎเตะออกนะ เพราะว่า เข้ามาแล้วก็สามารถอยู่ได้ยาวๆนะครับจะเตะออกก็ต่อเมื่อทำผิดกฎนะครับผมโอเคเรามาลุยกันต่อเลยไป มาครับเซนซูวัวผมว่าข้างหน้านี้น่าจะมีประเด็น มาประจำที่นั่นแดงนู่นแล้ว โอเคยิงเลยยิงมันยิงมันยิงมัน ไฟอะไปตรงนั้นไปตรงนู้น ไปอยู่ก่อนแล้วแน่ไป อยู่หลังกำบังเขาไว้อยู่หลังกำบังเขาไว้อุ้ยนั่นโดนเลย ไฟอะตัวล่อเป้า เอ้ย อยู่ที่กำบังสิวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันชอบหยุดนะฮะ โอเคเฮ้ยผมเห็นแล้ว I see someone นี่แน่นี่แน่ โอ้มันแอบ เดี๋ยวรอ เพื่อนยิง เฮ้ยอะไรอ่ะเห็นด้านข้างอีก แอบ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  โอเค ตรงนั้นมีอะไรตรงนั้นมีอะไร แอบ โอ้โหแวบ เชี่ย88 มม <laughs> โอเค มาให้เพื่อนยิงกันเข้าไปครับ มามามานี่แน่ นี่แน่มามามาพวกมึงมา โอ้โหใช่เลยเสียงยิงแบบเมื่อกี้ผมว่าใช่แน่นอนครับ ไม่น่าใช่อย่างอื่นแล้วล่ะ โอเคตาย โอ้ยโอ้โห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 เชี่ยโหดโหดโหด โหดมากโหดมาก โอเคเพื่อน ยิงเขาลงมาเข้าไปยิงเขาลงเข้าไปเดี๋ยวผมจะให้ ทีมเอสเซไปทางฝั่งนั้นครับ นู่นเลยตรงนู่นเลย โอเคโอเคโอเค ไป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 ตรงนั้นไป
Need you over there!
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมล่อเป้าให้ โอเคโอเคอ้อมขวาอ้อมขวา อ้อมขวาแล้วยิงมัน ยิงมันยิงมันมัน โอเคสวย ยิงเขาแม่งต่อไป โอ้ยมันล่อผมเว้ย
Paddock!
เฮดด็อกมานี่ โอ้พวกมันย้ายตำแหน่งว่ะ
MG42!
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ AGC2 เหรอโอ้วาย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  แรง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 ครับแรง
Paddock! Take out that goddamn MG!
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมหนีก่อน ผมล่อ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 เป้าให้ โอเคเพื่อนมานี่
Campbell! I need you
โอเคมานี่โอเคมันมีกำแพงซ้อนหลายชั้นครับ กำแพงมันซ้อนหลายชั้นอยู่ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร โอเคนั่นแหละยิงเพื่อนยิงเพื่อนเลยเพื่อนยิงเลย โอเคสวย จัดการเรียบร้อย คนสั่งการครับตายละ โอเคเฮ้ย คว้างระเบิดไปอึชไป โดนไหม ไม่โดนไม่เป็นไรแต่เห็นอยู่โอเคสวย โอเคมันแตกรังมาละ กูมันแตกละโอเคสวย มานี่มานี่ออกมานี่ออกมานี่อุ้ย โดนโดนแต่ไม่เป็นไร โอเคเพื่อน ยิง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 กดให้หน่อย ยิงกด
Campbell! Heavy
เคมโบยิงกด
fire! There! Now!
เพื่อนมานี่ เฮดออกมา
Move! Fast!
มาให้ไวเลยมาให้ไวเลยเร็วเร็วเร็ว ยิงกดให้ยิงกดให้ โอเคสวยตาย โอเคเยี่ยมทุกคนมามานี่มานี่มานี่
Campbell! Move your asses!
เคมโบมาโอเค เดี๋ยวผมแอบมาตรงนี้ก่อนนะ ทอมสัน มีช่องให้ไปเว้ยแต่ไปไม่ได้ครับโอเคไม่เป็นไร มีช่องให้ไปแต่ไปไม่ได้ไม่มีปัญหา ฮัลโหลโอ้ โอเคไปบุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปเลย ออมไปเพื่อนออมไป
Paddock!
ไปเร็วเร็วเร็วให้ดอกไป
Go!
ยิงมันยิงมันมัน โอ้โอ้ระวัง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 ทางขวามี MG นะทางขวามี MG นะระวังหน่อยนะ โอเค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 อยู่หลังกำบังไว้ครับ แล้วก็ยิงกดดันเข้าไป
Paddock!
ไป ไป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 
What was that?
ยิงมันยิงมัน
Shut that gun down!
โอเคเดี๋ยวหาปืนดีๆก่อน ปืนที่มัน ดีกว่า M ไออะไรนะทอมสันฮะสวัสดีจ้ะ <laughs> โอ้ใช้ยิงไม่ได้นะครับต้องเยอะๆอุ้ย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 อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบดีกว่า โอเค ไปไป
Campbell! Move! Fast!
ไป เขาบอดไป ยิง มัน
Take that gun out!
โอเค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 ยิงไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอ้อมให้ผมอ้อมให้ มา อุ้ย อย่างนี้เลยเหรอ อ้าวเชียร์เกมล่มโถย โอเค ยิงเข้าไป ยิงกดไว้อย่าให้มัน ยิงกดไว้ครับ โอเค support อยู่ตรงนี้
Campbell! Get the hell over there!
ระวังนะระวังนะ เฮียเซาอยู่ด้านหลัง
Paddock!
ผม อยากจะทำลายปืนใหญ่นะแต่ว่า
Let's go! Son of a bitch!
ไม่น่าจะใช่ความคิดที่ดีครับ โอเคไปกันละ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน อันตรายครับ ปึ๊บโอเค มุมนี้สวย คว้าระเบิดเลย
I'm throwing a grenade!
ไป โดนแน่ โดน โอเคสวยขาขาดเล่นไพ่ไม่ได้แล้วมึง โอเคเยี่ยมครับ เดี๋ยวทำลาย เดี๋ยวนะ โอเคตรงนั้นให้ไปต่อครับ
Go!
มา
Paddock!
เลยมาเลยมา เลย
Go over there!
โอเคโอ้โห โคตรโหด MG มึง วางอย่างนี้ไปวางครับวางระเบิดเลย โอเคโอ เคมาตามหลังมาตามหลังมาตามหลังมา
Cam, get the hell Paddock! Roger that! Roger that!
โอเค
Campbell!
กระจายกระจายไป
Paddock! Let's go!
กระจายไปกระจายไป โอเคเจอกับดอยล์แล้วก็มองหาควันสีส้มครับอาจจะอ่านไม่ทัน ไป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  ควันสีส้มโอเคครับ
We really gotta stop meeting like this, Red!
มึงจะมา แวะหยุดคุยกันตรงนี้จริงเหรอวะเลส
I don't think we should stay here!
กูว่าพวกเราไม่ควรมาอยู่ตรง
All right, well, who's going left this time?
นี้นะ นั่นแหละเออแล้วรอบนี้ใครจะซวยวะเนี่ย อุ้ย เชี่ยพูดปุ๊บโดนปั๊บแม่งเอ้ยโอ้โห โห อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแผลมึงอะเพจ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเพจมัน ไม่อันนี้เลยว่ะ เราต้องหนีไปจากนี่แล้ว โอ้โหเพจ โอ้โหโคตรนับถือเลยอะ คือตัวเขาก็มีแผลนะครับโดน กระสุนเมื่อกี้ส่วนโอ้โห ดอย เป็นอากาศธาตุไปแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ผมว่าเฮ้ย ไวท์ทอลฮิตด้วยนะเนี่ย เฮ้ยไหวจริงดิ ผมว่าไม่น่าไหวอะอย่างเงี้ย ดูดิ ไม่รอผมเละอยู่นะจะไม่นิดหนึ่งแล้วล่ะผมใช้แรงทั้งหมดที่มีพามาถึงนี่ได้ นั่นไง โอ้ นั่น โอ้เพจ ฝืนตัวเองฮะที่จะช่วยเราขนาดนี้ โอเคโอเคตอนนี้เราเหลือใครบ้าง มาร์ชแมคคาเนล แฮดด็อกจัดการรถถังครับแคมเบลแล้วก็ไฟอ่ะ ผมว่านะ อันตรายอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเอาไงดีวะเนี่ย ผมหนีก่อน หลบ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 เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ โอเคโอเคโอเค
I can't get a shot there!
เพจผมรู้แล้วว่าจะต้องไปทางไหนครับ ผมจะไม่ให้เพื่อนเสี่ยงเด็ดขาด ไปละ โอ้โหโดนล้อมสองทางเจ็ดเค หา Panzerfaust อยู่ใกล้ๆครับ หลบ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 หา Panzerfaust อยู่ใกล้ๆตอนนี้ผมไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่ารอปืนใหญ่มันยิงก่อนครับ รอปืนหลักมันยิงก่อน ผมจะลองให้พลรถถังมันออกมาเอ้ยออกมาไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อน ผมจะรอให้ มายิงเลยยิงเลยยิงดิยิงดิยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลยยิงดิ ฮัลโหล ไม่ยิงกูวิ่งนะ ไปละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเพื่อนกูโดนละ เพื่อนโดนละ เพื่อนโดนละ Tiger ด้วย Tiger ด้วย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ กามหน่อย ผมเห็นนะ ยิงเข้าไปก่อนเลยครับ เห็นแสงปืนก็ยิงตอบกลับใส่ตรงนั้นแหละ โอ้ยเพื่อนโดนละ โอ้เชี่ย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  ตรงนั้นเพื่อนไม่ปลอดภัยละ โหยากเลยเนี่ยมีรถถังสองคันด้วยเนี่ย มานี่มานี่ โอเค ฮะโอเคตาย โอ้เพื่อน เละหมดตายห่าละ ไปก่อนละ หาก่อน โอ้โห เพื่อนตายหมด มาหาวิธีแก้เองอุ้ย หาวิธีแก้เองมาเสร็จกูละ Panzerfaust มานี่ ขอสลับกับ M1 ครับ มา อุ้ยกูนี่ มึงเก่งนักใช่ไหม ฆ่าเพื่อนกูเหรอ เก่งนักใช่ไหม ลูกหนึ่งไหม ไทเกอร์เหรอไทเกอร์เหรอมานี่ คุยกันหน่อย นี่แน่เรียบร้อย มานี่เลยผมไม่สนอะไรแล้ว โอ้เรียบร้อยแตกครับแตกหนึ่ง โอ้โอ้อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึง มานี่ดิ มานี่ดิ โอ้ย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 มันมาอีกคันหนึ่งแล้ว อีกคันหนึ่งเหรอครับมาเลยครับมา อีกคันหนึ่งใช่ไหม เข้าแน่ เดี๋ยว ผมหาทางอ้อมก่อน โอเคติดใช่ไหมติดละติดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยควันขึ้นแล้วนะควันขึ้นแล้วนะ มาดิ มานี่มานี่มานี่ ระเบิดไป เพื่อเสียเพื่อนเลย โอเค จัดการศัตรูที่เหลือทั้งหมดนะครับตอนนี้ แต่ต้องขออภัยด้วย เสียงโคตรดังอะ เสียงดังแบบโคตรน่ากลัว มา อ้อมขวาครับ ฮัลโหล มาคุยกูหน่อย มาคุยกันหน่อย อันนี้ นี่แน่ เป็นไงล่ะ มาสู้กับฮาร์ดซ็อก9นิ้ว โอเคครับ โอ้เพื่อนไอ้นี้เพื่อนผมต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่า ผมไม่รู้จริงๆครับว่าผมจะต้องย้ายเพื่อนไปทางไหนดีอ่ะ ก็สุดท้ายคือเพื่อน เละครับ <laughs> ดูในบ้านหลังนั้นแต่ไม่เป็นไร นะใครที่ เล่นแบบเชี่ยวชาญแล้วก็มาแชร์ แนวทางกันได้นะเผื่อคนอื่นเขาอยากจะลองเล่นดูบ้างนะฮะโอเคเจอศัตรูไหมเนี่ยเห็นแวบๆแล้วเมื่อกี้นั่นไงนั่นไง โอ้ โอ้ย กูหลบก่อนละ โอ้เสียงเครื่องบินทิ้งระเบิด โอ้โห เละครับเละเทะ ขึ้นได้ไหม เฮ้ยขึ้นได้ครับ โอ เค เดี๋ยวกูทำบุญได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคือเมื่อกี้ คือผมไม่รู้ว่า NPC มันเป็นอะไรโอ้ย เมื่อกี้เหมือนรู้สึกว่า UD NPC มัน วิญญาณ คือเมื่อกี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นรู้สึกเหมือนแบบ UDD NPC วิญญาณ Stormtrooper ก็อะไรนะ ก็เข้าสิงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจฮะแต่ว่าไม่เป็นไร โอ้โหคุณ เฮ้ยรอบนี้แปลกมาก ปกติตายแล้วมันจะไม่ spawn ไม่ spawn เพื่อนให้นะแต่ว่านี่คือเขา spawn ให้ครับแสดงว่ามันยากมากแน่ๆไม่เป็นไรโอเคเฮ้ยผมหลอกศัตรูดีกว่า หลอกศัตรูครับหลอกศัตรู โอเค เสียงอย่างนี้มาอีกละมาอีกละ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ขยับมาแบบนี้อ๋อเป็นคนนะครับโอเคผมนึกว่าเป็นยานพาหนะ โอเค ยิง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 มันยิงมัน
Cover me with all you got!
มา
Campbell! Double time!
โอเค ลานมันใหญ่อยู่นะโอเคผมเห็นละตรงนั้นต้องเป็น88 มแน่ๆ โอ้ มาโดนครับ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงมันยิงมันยิงมัน อุ้ย ระเบิดโดนพวกมันหน่อยก็ดีนะ ถ้าโดนพวกมันหน่อยก็ดี เราจะได้เล่นง่ายๆครับ โอเค เสียงแม่งโคตรน่ากลัว อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาต้องใช้นี้ละ ต้องใช้ ATG ละ โหหลอนเสียงเครื่องบินที่ระเบิดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ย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 เชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยดีนะไม่โดนเรา โอ้ย เดี๋ยวฟาระเบิดก่อนไปฟาระเบิดไป ฟาระเบิดรัวๆครับตอนนี้ไป
Throwing a grenade!
โอเค เฮ้ยน่าจะตายหมด โอเคโอเคสภาพแบบนี้น่าจะตายหมดครับวงหายวงหาย หมายถึงไอ้วงสีแดงนะแต่ถ้าเป็นศัตรูนี่น่าจะวงแตกกันไปละโอเคไม่เป็นไร ยิงมัน เดี๋ยวผมให้ ทีมอาเซาลุยเลยดีกว่า โอเคอาเซาลุย โอเค ลุยได้ลุย ผมอยู่ตรงนี้รอให้มาละ หมายถึงดึงความสนใจครับ โอเคสวย เฮ้ยเพื่อนมานี่เพื่อน
Move now!
มานี่มานี่มาให้หมดมาให้หมดมาให้หมด
Campbell!
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Take cover there!
มาเร็ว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 
Fire!
มาอยู่นี่เลย มาอยู่นี่เลย
Go over there!
ไฟอะไป โอเคยิงคุ้มกันให้โอเคสวย ยิงมัน
Campbell! Attack them!
ไปเร็ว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 ทุกคนดูดูดู
Fire!
อันนี้ผมไม่ได้กด revive นะไม่ได้กด revive นะเนี่ย อันนี้คือ เกมมัน spawn revive เพื่อนมาให้เลยครับ อุ้ยไป โอเค โอเคดิโดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแน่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 มันโดนขนาดนี้ทำไมไม่บึ้ม ผมนี่โดนนิดนิดหน่อยๆก็นะตัวแดง ไปซากไปแล้ว ตัวแดงไปซากไม่พอ <laughs> เรา เหมือนได้ skill ไอ้นะ perk การระเบิดจาก เบเกอร์โอเคสวย ตายหมด มา เก็บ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  ทำลายแม่งเลยทำลายเด็ดทำลายเดี๋ยวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวรอโอเคสวยระเบิดละ กด F เพื่อไว้อะไร โอเคโอเคโอเค ระวังระวังระวังหน่อยระวังหน่อย โอเคครับไปตามเข็มทิศ รอกำลังเสริมมาครับ โอเคโอ้มาจากด้านหลังเว้ย <laughs> นึกว่ามาจากด้านหน้า จบยังเนี่ย
It's amazing how quickly we lost control of the situation.
มันน่าทึ่งมากที่เราตื่นตูมกันเร็วมากในสถานการณ์ณตอนนั้นเองทำดีแล้วล่ะ
You did well, sir.
จ้า
You helped accomplish a very important objective.
เองได้ช่วยให้ภารกิจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดสำเร็จไงล่ะ
If the 82nd had failed in St.
ถ้าหากพลร่มที่
Sauveur,
82ยึดเซนต์ซูวัวไม่ได้แล้วก็
taking Cherbourg would have been a
การยึดเชลส์บวร์กก็เป็นได้แค่ฝันกลางวันเท่านั้นก็ถูกของเขาครับ
Something wrong, Sergeant?
เป็นไรหรือเปล่าจ่า
No.
คือ ก็แค่ที่ผมเชื่อว่าผมสามารถทำสิ่งที่เบเกอร์ทำล้มเหลวในเมื่อก่อนนั้นสำเร็จได้นะครับ
It's just that I believed I could succeed where I thought Baker had failed.
แต่ผมทำไม่ได้ ผมช่วยดอยไว้ไม่ได้เลย
I failed Doyle.
No, you didn't, sir.
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกพ่อหนุ่ม
You did exactly what needed to be done.
นาย ได้ทำในสิ่งที่ต้องทำจริงๆแล้วต่างหากล่ะ ที่ควรจะทำจริงๆและจ่าดอยเองก็เช่นกัน
Exactly. And so did Sergeant Doyle. That's something to be proud of.
นั่นแหละสิ่งที่ควรจะภาคภูมิใจนะ เชียร์ขนลุกอู้ ขนลุกขนลุกอันนี้ขนลุกจริง ชีดเอ้ยผมบอกเลยอันนี้ขนลุกมาก คือเข้าใจไหมคือ อารมณ์แบบเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราเห็นใครพลาดหรือเราเคยเห็น ตัวเองผิดพลาดมาก่อนเนี่ยเราก็บอกว่าเราจะไม่พลาดแบบนั้นเราจะไม่ทำผิดซ้ำสองแน่อย่างนี้แต่ว่า หายนะมันก็เกิดขึ้นครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามทีเถอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเชี่ยกูหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ว่ะ เรา ทำให้เกิด ความเสียหายนะครับ มันหลอนนะแบบเราเคยพลาดมาแล้วแล้วเราไม่อยากพลาดอีกแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นจนได้แต่ในที่สุด มันสำเร็จครับผมผลลัพธ์คือมันสำเร็จคือตรงนี้เนี่ย คือถ้าหัวหน้าที่ ผู้บังคับบัญชาที่ดีอย่างเงี้ยเขาแบบเอ้ย แต่นายทำสำเร็จนะ ทุกๆคนเนี่ยเขาก็คิดอยากจะทำให้สำเร็จ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย at the end of the day มันก็สำเร็จผมก็แบบเชียร์ขนลุกเลยเมื่อกี้แบบ มันใช่อ่ะมันใช่เลย feeling นี้ไปกันต่อครับ โอเคที่ค่าหนังสือนะครับใกล้ๆกับชาลส์บวกเรายึดมาละวันที่16 บ่ายโมงครึ่ง แต่ก็มืดเหมือนเดิม
That was 5 days ago.
นั่นมัน 5 วันที่ผ่านมานี่แหละครับท่าน จำได้เลยตอนที่เรา กำลังเดินไปที่เซนต์มาร์ติ
Remember on the way to St.
น
Martin, he was going on and on about himself.
เขากำลังเล่าเรื่องของตัว เองไป เรื่อยๆ
It was like a Doyle history lesson.
ราวกับว่าเป็นประวัติศาสตร์8 นาทีกับเฮียดอยนะครับ คือชื่อเต็มของฉัน
Well, my full name is Seamus Doyle.
ก็คือเชมัสดอยล์
You see,
คืองี้เช มัสน่ะคือชื่อพ่อของฉันแล้วมันก็แปลก
Seamus was my father's name, which is odd because I never knew my father, so I guess I never understood why my mother would name me after
มากเพราะฉันไม่เคยรู้จักพ่อ ของฉันเลยเพราะงั้นฉันเลยคิด ว่าฉันคง ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมแม่ถึงตั้งชื่อฉันตามเขา
him. And my mother,
และแม่ฉันนะ
she was a piece of work.
ชอบใช้งานฉัน สุดๆอ่ะเคยมีอยู่
She once made me wash the dishes at 3 o'clock in the morning.
ครั้งหนึ่งแม่เคยสั่งให้ฉันมาล้างจานตอนตี 3ด้วย
I mean, she could cook like nobody's business, but the smell.
ฉันหมายถึง แม่น่ะทำ อาหารอร่อยนะแต่กลิ่นน่ะ
She once caught my sister kissing this guy,
แม่น่ะเคย จับได้ว่าน้องสาว จูบผู้ชายอยู่ครั้งหนึ่ง
stapled her dress shut.
ถึงกับต้องล็อกตู้เสื้อผ้ากันเลยทีเดียวแต่ว่า
But
หมอนั่นน่ะช่างพูดครับ
That boy could talk.
I think that's all the questions I have.
ผมว่า ผมหมดคำถามที่จะถามแล้วเหรอนะ ทุก สิ่งที่เองกล่าวมานั้นสำคัญ
Everything you said is important. There's a lot of good we can learn from this.
เรา เรียนรู้จากอะไรดีๆได้หลายอย่างเลย
Sergeant Hartsock,
จ่าซ็อก
you should get some rest.
ผมว่าคุณควรไปพักผ่อนซะหน่อยนะ อย่าต้องเดินทางอีกไกล
Still got miles to go before we rest, sir.
กว่าจะได้พักนะครับ อ่ะกล่าวลาข้างหลังก็โคริออนรอคิวอยู่ครับ
That took a while.
นานเอาเรื่องแล้วเนี่ย
I've got a lot on my mind, Sam.
พอดีในหัวกูมีเรื่องเยอะนะแซม
Name and rank.
ชื่อและยศอะไรเอ่ย
Corporal Sam Corian, sir.
สิบโทแจม โคเรียนครับท่าน เฮ้ยเบเกอร์ คุยกับผู้พันเป็นไงบ้างวะ
How'd it go with Colonel Martin?
Oh, you know,
อ๋อรู้ป่ะ
I talked his ear off.
เล่าให้ฟังจนท่านเหนื่อยเลยแหละ
Yeah, me too.
เออกูด้วย
You know, we should write a book.
รู้ไหมเราควรจะเขียนหนังสือนะเบ เกอร์กับเรด
Baker and Red.
บุกน้ำลุยไฟ
Through Hell and High Water.
Why not Red and Baker?
ไม่เอาเรดกับเบเกอร์ล่ะ
Because I made Sergeant before.
เพราะว่ากูเป็นจ่าก่อนมึงไงล่ะ
Fair enough.
เออก็จริงว่ะ
If we ever get back to England,
ถ้าว่าเรากลับไปที่อังกฤษ
I'm buying you a whiskey.
กูจะเลี้ยงเหล้ามึงนะ แล้ว กูก็ชอบดื่มเหล้าซะด้วยอ้าว
I don't like whiskey.
เชี่ยทำไมพูดอย่างนี้ผมเชี่ยผมรู้สึกแปลกๆ กูว่ามันมีความปักธงอ่ะ Earned in Blood ครับ จบ เชี่ย part นี้มันสั้นเลยอ่ะนั่นจบแล้วครับผม โอเค จบแล้วครับกับ โปรเจกต์ ที่2ไม่ใช่สิมันคือไตรภาคแต่ภาคที่2ตอนนี้เล่นจบแล้วครับ ก่อนอื่นผมขอพูดก่อนเลยนะผมขออภัยทุกคนจริงๆนะที่ผมเล่น กากเอาเรื่องเลยกับ <laughs> Band of Brothers ไม่ใช่ Band ขนาดชื่อเกมยังพูดผิด Brothers in Arms นะฮะคือเล่นมา2ภาคคือจะมีแบบมีบางด่านที่เพื่อนตายหมดแต่ผมตัวเขียวมีบางด่านที่ผมตัวแดงแต่เพื่อนอยู่ครบนะฮะโอ้โหคือผมเข้าใจว่าการเล่นของผมเนี่ยมันอาจจะทำให้บางท่านเนี่ยหงุดหงิดบ้างต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ผม first play จริงๆครับเล่นครั้งแรกจริงๆ2ภาคนี้แล้วก็ ไม่ได้แบบ เก่งอะไรมากแถมไม่ได้กดตัว V เพื่อดูทัศนวิสัยทั้งหมดด้วยก็เล่นตามหน้างานนะครับผมส่วนใหญ่ถ้าไม่ให้ลูกน้องกด ก็ลุยเองนะครับ แต่ว่าสนุกครับเล่นมาถึงตอนนี้ได้นะฮะถือว่าสนุกเอาเรื่องเลยแล้วเนื้อเรื่องก็ ผมเข้าใจแล้วแหละว่าทำไม คนที่เล่นเกม แบบ แอคชั่น World War II เนี่ยเขาถึงชอบเกม Brothers in Arms กันคือ เนื้อเรื่องมันดีฮะมัน คือมันทำให้ผมนึกถึง Band of Brothers นั่นแหละแต่เขาเล่าในรูปแบบของวิดีโอเกมนะ และการเล่าของเขาคือดีจริง คือโอ้โหขนาดเมื่อกี้ยังขนลุกไม่หายเลย แต่ว่าเรื่องราวของ Brothers in Arms ยังไม่จบนะอย่างที่เรารู้กัน เรายังมีภาค3ที่เราจะต้องเล่นกันต่อไประหว่างว่า ผมน่าจะพอมีฝีมือในการเล่นบ้างพอสมควรเพราะว่าภาค3อ่ะภาค Hell Highway ผมเล่นบ่อย ผมไม่เชิงว่าเล่นบ่อยผมเคยมีประสบการณ์เล่นจนเคลียร์มาแล้วแต่ว่าเนื้อเรื่องผมก็ยังไม่ทราบครบถ้วนนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะ ที่คอยติดตาม ถึงแม้ว่าในโปรเจกต์นี้เนี่ยคนจะดูไม่เยอะแต่อันเนี้ยผมตั้งใจทำตั้งใจแปลเพราะว่าอยากจะมาถ่ายทอดเนื้อเรื่องอยากจะให้ทุกคนมาสนุกกับเนื้อเรื่องไปด้วยกันนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตอนที่มาเชลบอกกับเรดเนี่ยว่า เนี่ย เราทำดีแล้วในภารกิจของนายงานของนายบรรลุแล้วแล้วดอยก็เช่นกันคือตรงเนี้ยผม ขนลุกแล้วผมไม่รู้ว่าคนดูเนี่ยจะขนลุกกับผมหรือเปล่านะถ้าใครก็มีรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขออภัยด้วยที่ผมอัพคลิปได้ไม่ถี่เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกผมค่อนข้างยุ่งมากกับ ทั้งงานและการเรียนนะก็พยายามทำ ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอเท่านี้นะครับผมอาจจะสั้นไปนิดนึง เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่ามันจบแค่นี้จริงๆนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่ ในโปรเจกต์ต่อไป Brothers in Arms Hell Highway เราจะไปที่ฮอลแลนด์กันนะครับเราอยู่ที่ฝรั่งเศสมา2ภาคแล้วต่อไปปฏิบัติการ Market Garden นะครับผม วันนี้ CG คมกากก็ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ใน Brothers in Arms Hell Highway วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย